สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งสมัยก็จะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับลัคนาราศีใดบ้าง ที่มีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 นี้ค่ะซึ่งแต่ละลัคนาราศีที่สมัยได้หยิบยกมานี้ จะไม่มีการจัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรือว่าอันดับ 3 เราจะหยิบยกมาพูดและอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมค่ะชาวลัคนาราศีกุมคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีซ่อนอยู่ในดวงชะตาของคุณ ในระยะนี้ถือว่าเป็นช่วงระยะขาขึ้นของคุณ เพราะว่าในระยะนี้ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีกุม ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค และดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็กำลังโคจรมุ่งหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาด้วยค่ะ ส่งผลทำให้ชะตาของชาวลัคนาราศีกุมมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนให้ก่อเกิดโชคลาภ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้รับมานั้น มันก็ล้วนขึ้นอยู่กับผลบุญ ผลกรรม และการกระทำของเจ้าชะตาด้วยค่ะ ตั้งแต่ที่ดวงชะตาของคุณก้าวเข้าสู่เดือนเมษายน ปี 2567 ชาวลัคนาราศีกุมก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวง ที่ทำการโคจรโยกย้ายราศี รวมไปถึงเดือนนี้จะเป็นจังหวะเดือนที่บุญกุศลหนุนนำเป็นอย่างดีค่ะ บุญเก่าความดีเก่าที่คุณเคยกระทำมา จะเกื้อกูลและทำให้ตัวคุณนั้นได้รับกับดอก ได้รับกับผล ชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจะประสบพบเจอกับความราบรื่น และจะมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเน้นพูดถึงเรื่องของโชคลาภ เงินทอง โชคฟลุกฟลุก ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะได้รับในวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 ค่ะ คุณก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน 6 ลัคนาราศีที่จะมีโชคลาภโชคดีเข้ามาในดวงชะตา และโชคลาภที่สมัยจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ ก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมนะคะว่า อย่านึกถึงเพียงแค่เรื่องเงินทอง เงินพิเศษหรือโชคฟลุกๆเท่านั้น ให้นึกถึงเรื่องราวที่คุณจะได้รับความโชคดีในด้านต่างๆ อย่างเช่น การช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หรือเรื่องราวที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จ รวมไปถึงโชคลาภทางด้านการงาน ที่มาจากความตั้งใจ ความอดทน และความขยันขันแข็งของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ในระยะวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ถือว่าเป็นหนึ่งใน 6 ลัคนาราศีที่มีโอกาสได้โชคฟลุกๆ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภและความสำเร็จมายังตัวคุณ ส่งผลทำให้คุณมีความรื่นเริงบันเทิงใจ ส่งผลทำให้คุณมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ และอาจจะมีเรื่องพิเศษพิเศษเกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ และสิ่งที่จะมากระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ประสบพบเจอกับโชคลาภประการแรกเลยนะคะ นั่นก็คือคนรักคู่รัก ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคู่รักคู่ครอง ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือคนละเพศก็ตามนะคะ คนเหล่านี้จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมาก เขาจะให้การเกื้อกูลสนับสนุน คอย support ชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดี หากคุณเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดประการใด เขาก็จะไม่ทอดทิ้งค่ะ ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณและคู่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างมากเลยทีเดียว และชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ คุณก็สามารถนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักของคุณ มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ อย่างเช่น เลขอายุ วันเดือนปีเกิด พ.ศ.เกิด บัตรประจำตัวประชาชนลักษณะนี้ได้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ไม่ได้มีคู่ไม่ได้มีคนรักนะคะ ก็มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกุมจะนำตัวเลขจากคนในครอบครัว คนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยเป็นประจำ มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับประการต่อมานะคะที่จะเป็นสิ่งเกื้อกูลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีโชคมีลาภขึ้นในวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 มาจากมิตรสหายคนรอบตัวค่ะ มิตรสหายและคนรอบตัวที่สมัยได้กล่าวถึงนะคะเป็นไปได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือพี่น้องที่คลานตามกันมาเพื่อนฝูงหรือแม้แต่คนที่ทำงานคนที่รายล้อมตัวคุณค่ะจะคอยเกื้อกูลสนับสนุนชักนำนำพาตัวคุณให้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีถ้าหากคุณได้รับความเดือดร้อนหรือมีความติดขัดประการใดกลุ่มคนเหล่านี้เขาจะไม่ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวนะคะจะช่วยกันแก้ไขปัญหาและจะช่วยกันหาทางออกและเขาก็จะคอย support คุณเคียงข้างคุณเสมอค่ะ ประการต่อมาสิ่งที่จะเกื้อกูลโชคลาภให้แก่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ สมัยมองว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์คะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สมัยพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในที่ทำงานนะคะรวมไปถึงวัตถุมงคลต่างๆที่คุณเคารพบูชาเครื่องรางของขลังที่คุณเคารพบูชาสิ่งที่คุณมองไม่เห็นซึ่งชาวลัคนาราศีกุมภ์จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้และความฝันต่างๆของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ฝันแปลกๆหรือฝันถึงบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วความฝันลักษณะนี้ถือว่าเป็นลางสังหรณ์เป็นเซนส์เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณเพราะฉะนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ลองเฝ้าสังเกตดูนะคะว่าคุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างเข้ามาหรือเปล่าและการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางที่เกิดขึ้นในระยะนี้ก็อยากจะให้ตัวคุณลองขอพรขอชัยขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่สมัยได้กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะโชคลาภที่จะบังเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับผลบุญผลกรรมการกระทำที่คุณเคยได้ทำมาด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามชะตาชีวิตมีความเข้มแข็งโอกาสที่จะได้รับมาซึ่งโชคลาภมันก็มีค่อนข้างสูงในวันที่1เมษายนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะเพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆที่จะเกื้อกูลดวงชะตาของคุณให้มีโชคมีลาภมีเงินฟลุกๆหรือมีความสำเร็จในด้านต่างๆก็ล้วนแล้วแต่จะมาจาก3ประการนี้อย่างที่สมัยได้บอกกล่าวกันไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในระยะวันที่1เมษายนปี 2567และสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ